สวัสดีครับพบกับช่อง kai_creator นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ คุณวุฒินะครับ เราจะมา รีวิวรถของคุณวุฒินะครับ ว่าตั้งแต่ซื้อมานะครับ มีปัญหาหรือยัง แล้วก็ระหว่างใช้งานแล้วก็ประทับใจกับ Honda Click 125i ตั้งแต่ซื้อมารถเคยมีการซ่อมบ้างหรือยังครับ
ไม่มีไม่เคยมีเลยครับ
ยังไม่เคยมี
ไม่เคยซ่อมเลย
ได้ข่าวว่าล้อทองมีคนจะขอเปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับ
เขาจะเปลี่ยนกับล้ออะไร
ก็ล้อแม็กของเขาเป็นสีดำ
สีดำสีดำ แล้วจะเปลี่ยนไหม
ไม่แต่ก็ลองคิดดูอยู่ก่อน
ลองคิดดูก่อนอ่ะ
ครับ
อันนี้มีการแต่งบ้างหรือยัง
ไม่มีครับ
อ่ะตอนนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้ว วิ่งได้เท่าไหร่แล้ว
10,000
เอา โอเค เขาวิ่งได้ประมาณ 10,622 นะครับ แต่นี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยไหม
ไม่ครับ
ออกมากี่ปีแล้ว
ก็3 ปีนี้นะครับ
3 ปีนี้แล้วอันนี้ยังผ่อนอยู่ไหม
มันหมดแล้วครับ
อ๋อผ่อนหมดแล้วเนาะ แล้วการขับขี่เป็นยังไง
มันก็ดีมันก็ดีครับ
อ๋อก็ดี มีล้มบ้างหรือยังครับ
มีแล้วครับ
ล้มไปกี่รอบแล้ว
รอบเดียวครับ
รอบเดียว เฮ้ยได้ข่าวว่าเห็นล้มเนี่ยไปหลายรอบเลยนะ
มีอีกคันแรกอีกคันนึง
อ๋ออีกคันนึง
ครับ
อ๋อ แล้ว มีความประทับใจกับการใช้ Honda Click ไหม
ไม่มีครับ
การขับขี่เป็นไง
ก็ดีอยู่ครับ
ก็ดีดีดีแบบไหนล่ะ
ไม่ได้ตกเกียร์สบาย สะดวกไวง่ายเลย
อ๋อ สะดวกไม่ต้องใส่เกียร์
ครับ
ขับขี่มือเดียวได้ไหม
ก็ได้
อ๋อก็ได้อ๋อคือมันก็คุยสาว
ได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยขับขี่ไปอย่างเงี้ย
ใช่
แล้ว มีแต่งอะไรบ้างยัง
ยังไม่มีเลยครับ
ยังเลยเดิมๆ
เดิมเดิมเดิม
ยังมีเปลี่ยนอะไรบ้างยัง
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลย
ใช้อย่างคุ้มเลย ใช้จนคุ้มเอาเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ได้เปลี่ยนไหมเนี่ยน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
เอาเปลี่ยน
โอ้มีการเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแค่น้ำมันเฟืองน้ำมันเฟืองเลย
น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย เดี๋ยวอย่างอื่นล่ะ
ไม่มีครับมีแค่สองอย่าง
หลอดไฟอะไรเงี้ยมีขาดบ้างยัง
ไม่มีเลยครับ
ยังไม่ขาดเลย
ยังเลย
ว่าทำไมผมขาดบ่อยจังคลิกผมเนี่ย
อ้าว
ฮะขาดปีขาดทุกหลอดเลยปีนึงอ่ะครบทุกหลอดเลย
ไม่เคยเลยครับเนี่ย
โอ้โห
ซื้อมายังไม่เคย
เห็นไม่เคยเลย
ใช่ครับ
โอ้โห รุ่นใหม่ดีอ่ะเอานี้ถ่ายมาใกล้ อันนี้ไม่ทำอะไรเนี่ยตัวนี้
ตอนติดไฟแดงครับ
มาติดไฟแดง
มันจะขึ้น
อ๋อนี่นะ
มันจะดับถ้าเราจอดไฟแดงมันจะดับ
มันจะดับ แล้วมันจะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันไหม
ใช่แล้วครับมันจะดับให้เรา พอเราจะสะบัดแล้วก็ปิดแล้วมันก็ติดแล้วแค่นั้นเองครับ
มันก็ติด แล้วมันจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันไหมตรงนี้
ช่วยครับก็ประหยัดอยู่นะ
อ๋อประหยัดอยู่
เติม80 บาทขี่เดือนนึงน่ะที่ดูดิ
80 บาททีละหนึ่ง
แต่ว่าพี่ขี่ไปไหนนะขี่ไปกลับมาทำงานแค่นั้นเอง
อ๋อวันหนึ่งระยะทางกี่กิโล ขอเล่นเนี่ย
ประมาณ5 กิโลนะมั้ง
ประมาณ5 กิโล
ขี่วันหนึ่งน่ะ
โอ้ยังไม่มีอะไรพังเลย
ครับมันถลอกนิดนึงนี่นะ
ไหน
ตอนที่มันล้มเนี่ยครับ
นี่คือมาทำอะไร
มันชนไปชนหมาครับเนี่ย
เอาไปชนหมา
หมาวิ่งตัดหน้ารถอ่ะ
วิ่งตัดหน้ารถ
ครับ
ไม่ได้เมาอะไรใช่ไหม
ไม่เมาครับ
อ๋อไม่ได้เมา โอ้ อุ้ยยางใช้คุ้มมากเลยครับ
<laughs>
นี่จะซื้อมายังไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
แต่ ยังไม่เคยเปลี่ยน
อันนี้นี่เปลี่ยนแล้วนะเนี่ยใกล้ต้องเปลี่ยนแล้วนะใกล้หน้าฝนแล้ว
เพราะฝนลื่นเลยเนี่ย
ดอกยาง หมื่นโล ห10,000 โล เดินตามมาที่
ผมบอกเหรอ
โอเคสภาพรถก็ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
10,600 กว่ากิโล ยังไม่มีอะไรพังครับ ก็มีแต่ยางเนาะ ใก
ยางตอนนี้
ล้แล้ว อันนี้ใกล้หมดยางเบรกเป็นไงมั่ง
เพราะว่ามันใกล้หมดแล้วเหรอว่า
ใกล้หมดแล้ว ก็ สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณคุณบัวนะครับ ที่
ครับ
เสียเวลาให้มารีวิวรถจักรยานยนต์ Honda Click 125i นะครับ สุดท้ายแล้วอยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Click 125i ว่า มันดียังไง
สุดท้ายแล้วครับ
มันดียังไง อยากบอกเพื่อนๆสิ
รู้บอกเลยว่า
มันดียังไง
ก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ
ประหยัดน้ำมัน อะไรอีก ใช้งาน
ใช้งานสะดวก
สะดวกอ๋อ
คล่องแคล่วครับ
คล่องแคล่ว ไม่ต้องใส่เกียร์ใส่อะไรใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอเคครับ ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆ ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ